เปิดตัว ZTE Axon 30 Ultra และ Axon 30 Pro มาพร้อมจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด กับดีไซน์ที่คุ้นเคย สเปคจะเป็นไง น่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โยสวัสดีครับ ผมแม็กเองครับ ดีใจมาก ๆ ครับที่คนกดเข้ามาดูในคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ZTE ล่าสุดได้เปิดตัวมือถือเรือธงของค่าย สอง รุ่นนะฮะ มีชื่อว่า Axon 30 Pro และ Axon 30 Ultra แม้ในบ้านเราค่ายนี้จะไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่าภายในประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นค่ายที่ได้รับความนิยมเลยทีเดียว โดย Axon 30 Pro และ Axon 30 Ultra ในส่วนของสเปคนั้นจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด ทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว พร้อม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย MIUI สิบเอ็ด เรื่องแบตเตอรี่นั้นนะครับ ในรุ่น Axon 30 Ultra จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ ส่วนในรุ่น สามสิบ Pro จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว ห้าสิบห้า วัตต์ ส่วนเรื่องการถ่ายภาพทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับกล้องหลักมาให้ทั้งหมด สี่ เลนส์เหมือนกันครับ และจะมาพร้อมกล้องหน้าความละเอียดที่ สิบหก ล้านมาให้เหมือนกันทั้งสองรุ่น โดยในรุ่น Axon สามสิบ Ultra จะมาพร้อมกับกล้องหลัก สิบสี่ ล้าน เซนเซอร์ Sony เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก มีเลนส์ Ultra Wide หกสิบสี่ ล้าน Portrait หกสิบสี่ ล้าน แล้วก็มีเลนส์ Periscope ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้าน ซูมได้สูงสุด หกสิบ เท่า ส่วนในรุ่น Axon สามสิบ Pro จะมาพร้อมกล้องหลัก สิบสี่ ล้าน เซนเซอร์ Sony เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก Ultra Wide หกสิบสี่ ล้าน Macro ห้า ล้าน และเลนส์จับความลึก สอง ล้าน โดยในรุ่น ZTE Axon สามสิบ Ultra จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สี่ สีได้แก่สีดำ ขาว ฟ้า และน้ำตาลอ่อน มีราคาเปิดตัวเริ่มต้นในรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ส่วนในรุ่น ZTE Axon สามสิบ Pro จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สี มีราคาเปิดตัวในรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท โดยทั้งสองรุ่นนะครับ มีกำหนดวางขายในประเทศจีนในวันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป ส่วนประเทศไทยก็ไม่ต้องไปลงไปรออะไร เพราะว่าไม่เข้าอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะรุ่น Axon สามสิบ Pro ครับ เปิดมาราคาดีมากๆนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็เรื่องของสเปคกล้องเรื่องของดีไซน์ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ ดีไซน์สวยมากสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับ ก็คาดหวังนะฮะว่าอยากจะให้เข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราจริงๆ เพราะว่าในครั้งก่อนในอดีตการเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นค่ายที่มาแรงมากๆ ถ้าใครย้อนกลับไปสักประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว ช่วงที่เป็นชิปเซ็ต Snapdragon แปดศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ Axon เจ็ด ปะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีกระแสแรงมาก แล้วก็ขายดีมากๆในบ้านเรานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปอัปเดตข่าวใหม่ๆในแวดวงสมาร์ทโฟนหรือว่า it แบบนี้ก่อนใครนั่นเองครับ คลิปนี้ผมแม็กคงขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้พบใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับ